สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นการแนะนำ Space Marine เล่นยังไงนะครับ มันเป็นหัวข้อที่ผมคิดว่าอยากจะทำมานานแล้วเนื่องจากว่าทุกกองทัพเนี่ยเวลาไปดูที่ร้านหรือแบบศึกษาเนี่ยจะเกิดคำถามในใจเสมอว่าเฮ้ยทัพเนี้ยเล่นยังไงวะ แล้วจะเล่นมันดีหรือเปล่า อันนี้คือเฉพาะ play style หรือรูปแบบการเล่นนะเทคนิคการเล่นต่างๆของทัพนั้นน่ะไม่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง lore นะ ถ้าเอาเนื้อเรื่องมาเกี่ยวข้องเนี่ยเดี๋ยวจะยาวเอาแค่วิธีการเล่นเนี่ยทัพนี้เล่นยังไงอ่ะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามือใหม่ทุกคนอยากรู้ ผมเลยคิดว่าจะทำไอ้ตรงเนี้ยเป็น ไอเดียไว้ให้คุณไม่ได้มาดูเอา list ผมแต่คุณก็รู้ว่าเฮ้ยทัพเนี้ยสไตล์การเล่นเป็นอย่างนี้ ใช้ตรงไหนทำอะไรได้บ้างแล้วเหมาะกับการเล่นประเภทไหนพอคุณรู้ปุ๊บคุณก็อ๋อประมาณนี้นี่เองถ้าถูกตรงสไตล์ตรงใจคุณคุณก็เล่นถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยสไตล์การเล่นนี้มันไม่ใช่เราก็ลองไปดูทัพอื่นนะครับผมจะเริ่มจากทัพแรกเลยนะคือ Space Marine เพราะว่าช่วงนี้ผมเล่นทัพนี้บ่อย Space Marine เล่นยังไง ข้อแรกครับมันเป็นทัพที่มีทุกอย่างให้เลือกใช้ คุณอยากเล่นรถถังเหรอเรามีตั้งกี่คันนะ Predator Gladiator Repulsor Impulsor ขนคนมี Land Raider เยอะ ยานบินเราก็มีทหารราบเราก็มี Elite เราก็แบบมีโหดๆหลายตัว Primarch เราก็มีอ่าหรือถ้าเกิดเล่นไม่ใส่ Primarch เลยเป็นแบบพวกแบบกัปตันเราก็มี ได้หมด คุณอยากยิงไกล รถถังคุณก็แบบ Gladiator Lancer เจ็ดสิบสอง นิ้ว reload ได้ด้วย คุณอยากยิงระยะกลาง คุณก็มี Redemptor Dreadnought อ่าสามสิบหกนิ้วใช่ไหมเออนั่นแหละ แล้วถึกด้วยถ้าเกิดคุณอยากเอาตัวแบบไปยิงระยะประชิดแต่แบบเป็นปืนไฟคุณก็มี Infernus Squad ที่ออกมาใหม่อยาก Deep Strike คุณก็มี Terminator ซึ่งสามารถใส่ Chain Fist ที่เอาไว้ตีรถถังได้ด้วยครับผมเนี่ย choice เรามีเยอะมากดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นทัพที่ เล่นยากไหมก็แล้วแต่คุณแล้วแต่แล้วแต่คนนะแต่คือคุณมี choice ในการเล่นเยอะไปหมดอ่ะ คุณสามารถจัดทัพได้หลายแบบหลากหลายมากขาดอะไรคุณหา unit มาเติมได้ไม่ขาดแคลนจากนี้ดีกว่า index ของมันเนี่ย เกินกว่าสองร้อย unit นะครับดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยอยากทำสิ่งนี้ทัพเรามีเปล่ามี หรือกระทั่งคุณเอา Alliance มาใส่คุณใส่เป็นนี่ก็ได้ฮะ Ceratus Night Lancer ก็เอามาเติมได้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้รับเรื่องของ Oath of Moment ก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นตัวใหญ่ให้คุณใส่ได้เห็นไหมทัพเราหลากหลายมากครับผมนี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกเลยว่าถ้าคุณชอบความหลากหลายเล่นได้แบบ มีอะไรให้ใส่เยอะนะครับ Space Marine คือคำตอบครับผม ถัดมาครับเมื่อหลากหลายแล้ว ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเราเป็นทัพยิงไกลเอ้าแล้วบอกหลากหลายทำไมยิงใกล้ไม่ได้เอ้ยตีใกล้ไม่ได้ล่ะ ตีใกล้เราก็มี Assault Intercessor อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมีอะไร Jump Pack เข้ามาอีกมี Vanguard Veteran มี Gladiator ไม่ใช่ไม่ใช่ Gladiator มี Terminator ด้วย เนี่ยตีใกล้ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่า เราไม่ได้เด่นตรงนั้น คือถ้าเกิดคุณจัด Space Marine สายตีใกล้ทั้งทัพเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่มันเป็นการดึงพลังของมันลงไปผมมันไม่ได้เด่นตรงนั้น Space Marine ไม่ใช่ทัพที่แบบว่าเน้นวิ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วตีอย่างเดียวถ้าเล่นอย่างนั้นจริงคุณไปเล่น Orc ดีกว่าไหมกด Waaagh ใส่มันกว่าเยอะนะ World Eater ก็ได้นะจุดจุดเด่นของเราไม่ใช่การตีประชิด คุณไม่สามารถ บอกได้ว่า Space Marine ตีประชิดดุเท่ากับพวกแบบสายตีประชิดโดยตรงเช่น World Eater เช่น Orc พวกนี้ฮะพวกนั้นเขาตีประชิดดุกว่าแต่เรื่องยิงไกลเราโดดเด่น เรายิงเจ็ดสิบสองนิ้วก็มีสี่สิบแปดนิ้วก็มีสามสิบหกนิ้วก็มียี่สิบสี่ก็มีสิบแปดก็มีสิบสองก็ยังมีครับผม Eradicator ถ้ามันวิ่งถึงรถถังคือระเบิดนะฮะบอกก่อน นี่ฮะเรามี ปืนยิงไกลหลายแบบมากอยากยิง infantry เยอะๆมี Infernal Squad อยากยิงรถถังมี Eradicator อยากยิง อะไรอะ monster เรามี Gladiator Lancer ไว้ยิง หรืออยากยิงกราด โดดลงมายิง แนวหลังศัตรูมี Inceptor โอ้ อยากต่อยก็ได้อะ Terminator โดดมาต่อยก็ยังได้อะผมให้ตรงนี้ยอมรับนะ Terminator เป็นตัวที่แบบ damage output มันโอเคอะแต่ไม่ได้แบบสูงปี๊ดนะ แต่ก็โอเคอยู่ดังนั้นครับเนี่ยฮะเราไปทัพยิงไกลเข้าใจตรงนี้ก่อนถ้าคุณอยากเล่นทัพที่แบบว่าโดดมาปุ๊บวิ่งใส่ศัตรูอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ Space Marine นะผม เราต้องมีการยิงไกล support จากแนวหลังด้วยอยากจะวิ่งก็วิ่งได้เรามี Aggressor เรามี Terminator เรามี Assault Intercessor อยู่ Vanguard Veteran เราก็มีแต่ว่าเราเป็นทัพยิงไกลจำตรงนี้ไว้ก่อนนะ อย่าแบบเอะอะไรวิ่งไกลไว้ก่อนอันนี้มันก็แบบ ผิดผีไปนิดนึง คือจะเล่น Space Marine ยิงตีใกล้อ่ะคุณต้องไปเล่น Blood Angel อ่ะอันนั้นมี unit support เยอะอยู่แต่ถ้าเกิดพูดถึง Space Marine กลางเราก็ทัพยิงไกลนะครับ ถัดมาครับข้อสาม Oath of Moment คือทางออกของทุกปัญหา มีคำกล่าวที่ว่าทุกปัญหามีทางออกและทางออกของ Space Marine คือ Oath of Moment ครับผมทำไม ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้ unit นี้แม่งปล่อยไปไม่ได้เป็นอันตรายสุดๆ Oath of Moment ครับแล้วยิงทุกอย่างใส่มันจนกว่ามันจะตาย Oath of Moment เนี่ยคิดง่ายๆเลยคือ damage คูณสองจบคิดคิดแค่นี้ ถ้าไม่มีการปรับ buff nerf อะไรวันพฤหัสนี้นะมันคือชี้ปุ๊บ damage คูณสองทำไมอ่ะ คุณทอยเต๋า มีโอกาสออกหน้าเต๋าดีไม่ดีครึ่งๆถูกป่ะแต่คุณเอาไอ้ที่มันครึ่งที่ไม่ดีอ่ะมาทอยใหม่ได้อ่ะมันก็เหมือนกับว่าคุณ เพิ่ม damage ให้ตัวเองอ่ะอาจไม่ถึงสองเท่าอาจจะประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าอ่ะแต่มันทำให้การยิงอะไรง่ายขึ้นแต่ผมบอกคูณสองเพราะมันดูฟังดูเข้าใจง่ายกว่าเอออยากยิงไอ้นี่ให้ตายอ่ะ Oath of Moment ครับผมจบ ปัญหาของเราแก้ได้ด้วยการยิงมันให้ตาย แต่ถ้าเกิดมันหลบ line of sight ไปอีกเรื่องนึงนะหรือถ้าเกิดมันแบบ เป็นตัวใหญ่มากๆแล้วคุณเอาทหารราบไปยิงก็ไม่แตกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มี Oath of Moment เนี่ยปัญหามันจะแก้ยากมาก ดังนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหานี้ต้องแก้แล้วเนี่ย แบบบังคับแก้ ไอ้ตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เนี่ยชี้ Oath ครับแล้วยิงมันก่อนมันจะตาย ข้อที่สี่ครับผมสไตล์การเล่นของเราคือ สมดุลทั้ง damage และการเอาตัวรอด unit ของ Space Marine ไม่ได้บาง เรามีความสามารถในการเอาตัวรอดค่อนข้างสูงนะฮะ toughness เราสี่นะ เราเป็นเหมือนกับ Medicore เป็นเหมือนกับกลางๆของ Warhammer เลย เราหนากว่าตัว หลายๆเผ่าด้วยซ้ำไป คือเราเป็นกลางๆเนี่ยแบบ ค่อนข้างจะแบบไม่บอบบางอะ unit ทั่วไปเราคือ toughness สี่ และ ถ้าเป็น unit ใหญ่ๆเช่น Terminator เรามี Invul Save รถถังเรา toughness เก้าบ้าง สิบสอง บ้าง เราไม่บางนะครับ แต่เราไม่ได้แบบหนาเวอร์อะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่แบบ Custodes อันนั้นมันปล่อยเขาหนาไป อันนั้นแต้มเขาเยอะกว่า แต่เราสมดุลทั้ง damage การเอาตัวรอดและแต้มครับผม damage เราดีไหม ต้องตอบว่าดี คือเราไม่ได้แบบทะลุโลกแบบบาง faction อย่างเช่น Aeldari ที่ตอนนี้มันทะลุโลกไปแล้ว แต่ถามว่าโดยทั่วไป unit ทั่วไปของเราเนี่ย damage output ค่อนข้างดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Aggressor ที่ ใช้ยากหน่อยคือมันตีไปชี้แต่ถึงจะเก่ง แต่พวกแบบไอ Inceptor เนี่ยปืน bolter โคตรดีนะครับผมประทับใจมาก ใช้ในงานแข่งเรายิงได้แบบสะใจสุดๆ หรือ Gladiator Lancer ก็ยิงไกลเจ็ดสิบสองนิ้วแต่โคตรแรง damage เราดีครับ เราไม่ได้แบบ ยิงเบา และเราไม่ได้ตายง่ายด้วย นี่คือ ถ้าคุณชอบที่มันสมดุลหน่อย ไม่ได้แบบยิงแรงจัดๆแต่บางไปเลย หรือถึกจัดๆแต่ว่ายิงเบาไปเลยเนี่ย ไอ้ Space Marine เนี่ยแหละครับ คือสมดุลทั้งรุกและรับ ฟังดูแปลกๆเอาเป็นว่าได้ทั้ง damage และการเอาตัวรอดแล้วกันนะ ข้อสุดท้ายครับผม combo เข้าใจง่าย บางกองทัพ มันต้องมีแบบเอาตัวนี้สั่งอันนี้กด gem อันนี้เพื่อให้ได้อันนี้จากนั้นทำการสิ่งนี้เพื่อให้เกิดสิ่งนั้น แล้ว combo ไอ้ตัวนั้นเพื่อยิงเข้ามา ผมว่าไม่เข้าใจยากนะ คือถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ เอาง่ายๆเลยครับคิดอะไรไม่ออกเล่น Space Marine Oath of Moment ครับผม แล้วยิงมัน จบครับ combo ของเรา เย้ แซวเล่นแต่ก็ ก็ทำงั้นนะ คิดอะไรไม่ออกก็ Oath of Moment ครับยิงยิงยิงเดี๋ยวมันก็ตายเต็มที่ก็มี Incursor มาหนึ่งกองเลยอะ ชี้เป้าตัวนี้ครับ แล้วบวกหนึ่ง to hit แล้วก็ยิงยิงยิงเหมือนให้ตาย เอา advance มาหน่อยครับ เอา Apothecary ใส่ Bolter Discipline แล้วก็ไปนำกองทัพแบบใครล่ะ Desolate Desolator เงี้ย หรือนำแบบ Sternguard Veteran เงี้ย เพื่อเอา ทอย ห้าบวกตอน Devastator Doctrine นะครับ แล้วให้มันออกห้าบวกแล้วได้ sustain hit อะไรเงี้ย อันนั้นก็จะเข้าใจยากนิดนึง แต่ว่า combo ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเข้าใจง่ายมากครับผมคือ Oath of Moment ครับ ยิง ผมขอโทษ Space Marine มืออาชีพทุกคนด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ย ไอ combo นี้มันง่ายจริงๆครับผม คิดอะไรไม่ออกกด Oath of Moment แล้วยิงเข้าไปให้ผมจบแล้ว เนี่ยแหละครับก็คือความ simple ของมัน แต่ถามว่าคุณเล่น advance กว่านั้นได้ไหมได้นะ เช่น เอา Guilliman มา Oath เป้านี้กับเป้านี้ครับผม พอเป้านี้ตายปุ๊บยิงเป้านี้มี Oath ต่อเป็น double Oath of Moment เนี่ยก็โอเคนะฮะ หรือคุณจะ combo กับอาวุธ enchantment ต่างๆ stratagem ต่างๆ ให้มันมีคุณสมบัติโหดขึ้นก็ได้อีก เนี่ยฮะมันสามารถไปได้ตั้งแต่แบบเล่นแบบ basic พอพอคุ้นเคยปุ๊บ อยากไป advance ทำได้ด้วย เนี่ยคือคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย Space Marine เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ผู้เล่นใหม่พอสมควรเลย โอเคครับ นี่คือ ห้า ข้อของ Space Marine นะครับ ว่าทำไมถึงควรเล่นทัพนี้แล้วมันเล่นยังไงกันแน่เนี่ย อยากรู้ว่าเออ อยากเห็นข้อมูลพวกนี้ฮะ ก็ทำให้แล้ว ไว้ครั้งหน้าครับเราไปทัพอื่นบ้าง ก็น่าจะไม่พ้น Tyranid เนาะหวังว่าจะชอบคลิปสไตล์นี้กันนะครับ แล้วเราจะคิดถึงกันทุกคนครับผม brother.